สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวงแล้วย้อนดูตัว เซียนให้โชค 4 วันเกิด วาสนาดี คลิปนี้นะคะ แอดมินจะพาทุกท่านมาร่วมเปิดดวง 4 วันเกิด ที่เตรียมเฮกันได้แล้วค่ะ เพราะว่าท่านวาสนาดีเลยนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการดูดวง หรือเรื่องเกี่ยวกับทางนี้นะคะ ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเรื่องต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล วาสนา4วันเกิดนี้จะมีวันเกิดไหนบ้าง ที่เตรียมตัวรับทรัพย์รับโชค วาสนาดีมาก ผ่านจากช่วงที่แย่ก็จะดีขึ้นมากเลยค่ะ ตามมาชมกันได้เลยนะคะ วันเกิดแรกคือท่านที่เกิดวันจันทร์ วาสนาเรื่องการเงินในช่วงนี้ ถือว่ายังพอหาได้ แต่มักจะหาเงินด้วยความเหน็ดเหนื่อย แต่พอได้เงินมาก็ทำให้มีความสุขมากขึ้น เพราะเงินที่ได้มานั้นก็จะมากมาย ขอให้ท่านได้วางแผนเอาไว้ให้ดีค่ะ เรื่องการงานช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคระหว่างทางพอสมควร บางท่านอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงได้ด้วยสำหรับท่านที่ค้าขายในระยะนี้ก็จะดีมากๆ จะได้กำไรค่ะ มาต่อกันที่วันเกิดที่2นะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดวันอังคาร วาสนาเรื่องการเงินช่วงนี้อาจจะไม่ดีเท่าที่ควร หาเงินค่อนข้างยากขึ้น รายจ่ายยังมีเข้ามาพอสมควร ขอให้ท่านได้วางแผนในด้านการเงินเอาไว้ให้ดี รายได้ก็จะเข้ามามาก รับโชคก้อนโตเลยนะคะ วาสนาเรื่องการงานมักจะมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามาพอสมควร บางทีงานก็หยุดชะงักซะงั้น อาจจะต้องปรับปรุงการค้าขาย หรือปรับเปลี่ยนอะไรนิดหน่อย แต่ธุรกิจจะดีจะรุ่งเรืองเลยล่ะค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ วาสนาเรื่องการเงินช่วงนี้ อาจจะมีบ้างที่อืดอาดและล่าช้า แต่ก็สามารถหาเงินได้ ท่านจะต้องขยันให้มากขึ้น ส่วนมากต้องระวัง ท่านมักจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ชีวิตมักจะมีรายจ่ายค่อนข้างมาก ขอให้ท่านวางแผนการเงินเอาไว้ให้ดี งานจะดีมาก แถมยังมีเกณฑ์ถูกรางวัลใหญ่ ได้รับเงินก้อนโตด้วยค่ะ มาส่งท้ายกันที่ท่านจะเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ วาสนาเรื่องการเงิน ช่วงนี้ถือว่าดี มีเงินเข้ามา สามารถหาเงินได้ ยังมีรายได้เข้ามา แถมยังมีเกณฑ์ถูกรางวัลรับทรัพย์รับโชค ฉะนั้นขอให้ท่านเก็บเงินเอาไว้ให้ดี งานช่วงนี้มักจะเจองานที่เร่งเข้ามา มักจะเหนื่อยในเรื่องของงาน แต่ก็จะได้เงินเพิ่มมามากตามงานที่ทำนั่นแหละค่ะ สำหรับท่านที่ทำการค้าขาย โดยรวมแล้วสภาพคล่องทางการค้า ถือว่ายังดีอยู่มากเลยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวง 4 วันเกิด เซียนให้โชค วาสนาดีแล้วค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ